เป็นนางเอกชีวิตพลิก พยายามสมบูรณ์แบบตลอดเวลา เปิดบ้านแต้ว ณฐพร รักลงตัวถูกไฮโซณัยเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเปิดตัวธุรกิจใหม่ได้กำลังใจดีเพราะมีหวานใจไฮโซณัยมาด้วย ใช่ๆกำลังใจเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีเรื่องความรักอัปเดตไหมไปเที่ยวกันมีเอ่ยปากหรือยังไม่มีไม่มีค่ะ เพื่อนเราจะแต่งปีนี้แล้วก็ยินดีกับเพื่อนหมากคิมด้วยค่ะ ก็รอดูของเพื่อนแล้วของเราล่ะ นั่นสิคะ มันวันต่อวันเนอะโมเมนต์เฝ้ารอก็ไม่มีค่ะ เราเป็นผู้หญิงเราไม่ต้องเฝ้ารอ มันมีอย่างอื่นให้ทำแม่ ต้องสวยทุกวันรอไหมเราก็สวยทุกวันเปล่าเราเป็นผู้หญิงต้องอย่าหยุดสวยค่ะ เราต้องดูแลตัวเองทั้งเรื่องการกิน การดูแลตัวเอง แต่งหน้าทำผม เรื่องนี้มันไม่ใช่ว่าถึงเวลามันเมื่อไหร่ก็ได้ที่เราพร้อมค่ะ ถามว่าเราพร้อมไหมวันต่อวันค่ะแม่ คุกเข่าก็โอเค ไม่ได้พูดไม่ส่วนมากผู้หญิงจะกังวลโดนขอแต่งงานแล้วหน้าผมไม่พร้อมไม่เลยแต่รู้สึกว่ามันแค่โมเมนต์เดียว ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ มันยังมีอีกยาว เพราะฉะนั้นอันนี้มันไม่ใช่ประเด็น มันต้องเป็นคนที่ใช่ต้องอะไรแบบนี้มากกว่า เรื่องหน้าผมเป็นเรื่องรอง คนนี้ใช่ไหมนี่ไงก็วันต่อวันค่ะ มีภาพงานแต่งในหัวหรือยังมีหมดแล้วค่ะ เพราะเราผ่านการถ่ายโน่นนี่นั่นเราก็คิดเล่นพอถึงเวลาหลายคนจะช็อต feel ก็ไม่รู้มันก็เป็นประสบการณ์ใหม่ค่ะถ้าจะแต่งก็มีวางไว้ในหัวหมดแล้วไม่พูดไปเรื่อยมันก็มี choice โน่นนี่นั่นเยอะถึงเวลามันอาจจะเปลี่ยนอะไรก็ได้ความไม่แน่นอนค่ะชีวิตวันต่อวันค่ะจากนางเอกผู้ที่ไม่เคยมีข่าวคราวแง่ลบก่อนหน้านี้ตัวแต้วได้ฉายาเป็นคนไม่มีข่าวอยู่ดีๆอะไรไม่รู้พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือไปหมดทุกอย่างที่เราใส่ไปในโซเชียลหรือโพสเองเราต้องรับผิดชอบและยอมรับมันอาจมีคำพูดที่บางคนรู้สึกว่าเจ็บจังเลยแต่แต้วเข้าใจว่าเขาไม่ได้รู้จักแต้วทุกมิติไม่ผิดที่เขาจะมองเห็นบางมุมและตัดสินเราไปบ้างเลยรู้สึกว่าไม่เป็นไรคนรอบข้างแม่พี่ทุกคนโอเคก็โอเคครั้งหนึ่งเคยเป็นโรคแพนิคเพราะอยาก perfect เหมือนช่วงนั้นคงเครียดเพราะเราพยายาม perfect อยู่ดีๆก็ปวดท้องไม่มีสาเหตุลำไส้แปรปรวนแล้วมันก็ตีกันมันค่อนข้างงงๆตอนแรกที่เป็นกลัวไปหมดกลัวมันมาอีกจะข้ามไปได้ก็ต่อเมื่อมียาต้องมียาไปทุกที่